วันนี้ก็หอบกระต่ายน้อยกู้กายอย่างดิจิกดิจิกดิจิกมาล้อหัวแล้วสวนแม่ยายเพชรเหมือนเดิมอย่างหะไปหะมาน้องลูกถั่วก็ได้ติดมือมาด้วยประมาณสองสามหน่วยแม่ยายบัวของแม่ยายเพชรก็เขียวขจือกำเฮ็ดคึกมึกอยู่เป็นตาเอาไปคันสมดีค่ะยายสมผักบัวโคเรียกระแสบนะจ๊ะแม่ยายเพชรมักสวบก็อย่างนี้แม่ยายบัวแปลงนี่ไปเห็นแล้วเก็บไปสวบจากกระเทียสงสัยแล้วสเก็บไปตาคอยเอาไปคันสมผักบัวโคเรียแน่เลยสมผักบัวโคเรียสวบคู่กับหมูอย่างหอมๆหูคิดแล้วก็ยำใหญ่ๆโอ้ไม่นะพระเยแสนพระบิดานั่นเจ้ากำลังทำอะไร
อย่าง ไม่
อากาศมันหนาวปะนี่จะสิไปลอยน้ำองลงองลงเล่นกับน้องนี่เนี่ยอย่างอีพอขึ้นมาซะแม่น้ำเย็นจ้วยจ้วยปะนี่มันเป็นเวลาที่เจ้าจะไปหยอกหลานเล่นน้ำหลานที่พอขึ้นมาทำไมพอน้องนิ้นคอยหังเหลือเจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ดโตทวนยังจะบอกด้วยว่าเจ้ามีออเดอร์เข้ามาอีกน้องนินน้องนินลูกแม่หนีไปทำไมลูกฟ้าลอยองลงองลงหนีไปวันนี้พระยายแสนบอกว่าจะพาน้องนินไปออกเหย้าออกเรือนสามสิบตัวพะนะพะนะอุ้ยน้องนินลูกแม่จากเหลือแค่ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด ตัวทวนวันนี้ก็เลยจะเหลือแค่ สี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ตัวดีนะที่พระยายแสนเก็บไว้ให้ดูต่างหน้าแต่ก็ไม่รู้ว่าเราจะมาลักพาตัวน้องนินไปอีกวันไหนพ่อกับเธอลายก็เอาไปเมื่อรถพอว่าเราก็แลนตามเขาก็เป็นน้องกินสวบกันดอก
ดี มัน ไปทำกันเลย
ทำไปที่หมักคอนรุกหมูซีซีน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวกูดค้ากระนำตาลลงไปจากอเจาะหนึ่งซีซีพริกไทยป่นหอมๆเตซาดังถวนๆลงไปด้วยใส่แม่นางทั้งหายยุมบึบบับบึบบับมาละปึ๊บปับมาละปับแปะปีนไปปีนไม้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันหยุมหัวน้องปีนไปปีนมาจะว่าน้ำซอสซึมเข้าไปในซีนน้องมักทิ้งไว้ประมาณยี่สิบนาทียี่สิบนาทีผ่านไปไวเหมือนขี้ตัวเอาข้อหมูที่ห่อมักไว้ยัดเข้าไปย่างในหม้อทอเรน้ำมันสำหรับใครที่จะย่างตามตั้งอุณหภูมิสองร้อยองศาข้างละสิบนาทีในระหว่างรอจะมานั่งเฮ็ดตูซูเหงาเฮ็ดตกซกหายใจทิ้งอยู่ทำไมล่ะเอามาเยบัวกับมาเยซีหอมหอมมาซอยเป็นตอนหน่อยๆเอาจอไอแจต่อแต่แอเอาหอมแดงไปปอกเปียกออกแล้วอาบน้ำออกมาเกียงคันลอนแล้วมาซอยเป็นตอนบางๆอุปุอีปีตูอุติอีเอาใบบักกูดมาสีกเอาตะไบแล้วมาพันกันเป็นห่ออุ้มปุ่มอิมปิมแล้วมาซอยเป็นตอนบางๆบางๆเตรียมไว้ให้เรียบร้อยซอยไปซอยมาทำไมเป็นตอนคุลูคิรีอย่างนี้เลยยายตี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 ยี่สิบนาทีผ่านไปหุ้ยได้พัวไม่แต่บอกว่ายี่สิบห้าคนหมูย่างก็สุกแหมเหลืองอุยหุยพอดีพอดีเป็นตะแสบค่ะเอาข้อหมูย่างมาซอยเป็นตอนเฉลียงบางๆบางๆเตรียมไว้ให้เรียบร้อยความจุยซี่ของข้อหมูย่างนะยายสีเมืองจากตอนกันนะมันกรอบนอกนุ่มในอันที่จริงสวบเล็กก็ได้ดิยายกวดกลัวมรกตกัดคอหมูย่างแต่เอาหั่นไว้ลงไปในกระมังตั้งเดปรุงรสด้วยน้ำปลาผงชูเพิ่มความตะติงหน่งโปรงโปงเชิงด้วยน้ำปลาแดกลงไปจักน้อยบีบน้ำนรกน้ำดังจวกเพิ่มความสมแขวลงไปหน่วยนึงสาดพริกราบเครื่องสมุนไพรที่เฮ็ดไว้ตั้งแต่คลิปก่อนๆลงไปใส่ข้าวคั่วลงไปน้ำเพิ่มความหอมเทจวกมาเยบัวมาเยสีหอมแดงกับใบมะกรูดซอยลงไป
หมู หนึ่ง ใส่ มัก ซอย ตี คอ เอา เบิ่ง ปรุง หนึ่ง ใส่ เท อาไม่
ไม่สอนพร้อมหรือยังคะทำพิธีคนได้แล้วค่ะตัวตาตัวตามาตัวตากดกาดกดกามาปึ๊บปับมาละปับแปบมาลงปงเปงปงเลงปงเลงปีนไปปีนไม้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันสอนเจ้าซี่เมืองแล้วมันเป็นจังไดยายวันนี้เทคเดียวผ่านไหมสอนบอกว่าโอเช
คน ไม่ ไม่
very good วันนี้เทคเดียวผ่านกดกดมรกดกาตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยสปริงเดอะใบสะระแหน่หอมหอมเตสะนังทวนทวนกับดักจากของลงไปจากสีหาหน่วยพร้อมเสิร์ฟระจาน้ำตกคอหมูย่างเสิร์ฟคู่กับคุณโหระพาคุณแพรวน้องลูกทัวใบสะระแหน่แล้วก็บักพริกดิบปื๊ดเห็ดไปเห็ดมาสวดจานเฮดจูนผุนอยู่ยาก็เป็นลูกคุณหนูตัวจิ๋วลิวปานีเฮ็ดจังไหนก็สิสวบอี
ท็อป วัน พร้อม ใบ อบ และ
ไม่เป็นแต่แซบยัวยำใหญ่ๆขนาดนี้จะนั่งทนอยู่ทำไมล่ะไปกินกันเลยเชิญสู้ ปานสติกไหลคำแกนแกนคุยน้ำตกข้อหมูย่างแล้วก็โมมรึดลงไปกัดกระบอกพริกอ่อนๆตามลงไปนะบัดทีนี้
บ ไอ
มันสีสาสวดสาดเข้ากันเข้ากันน้ำตกคอหมูย่างมันนี่มันโซแซ่บโซโนรสชาติกลมกล่อมหอมเครื่องสมุนไพรตลบอบอวนเตซานั่งทวนทวนคักยายกัดกรอมน้องลูกทั่วกับกรอบตามน้องไปไปที่นี่น้องลูกทั่วไม่ยี่เพชรหวานจวยจวยดีดีรูดใบก้นโหระพาแล้วก็ม้วนโยนบึบเข้าปากโอ้โอ้ไม่ซ่อนสวรรค์ทรงโปรดข่อยคักยายคอหมูย่างกับฉ่ำๆซะแล้วยำแซ่บยำเพลินหึงใส่พริกลาบที่เฮ็ดไว้ลงไปหึงแซ่บเพิ่มอีก
รู โอ
เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละย้ายแค่สลับความจอยข่อยก็สวบเข่ามาละคาบแต่ว่าคาบละกะละมังคาบเดียวต้องไปสฟัดยัดลงไปให้มันอิ่มให้มันเต็มแบบจุกๆไปเลยสวบคาบเดียวให้มันอิ่มหมดมือแล้วเฮาสิใส่พลังงานที่เฮาสวบไปในระหว่างวันจนเกลี้ยงตับแปดเออเติดหมดเลยตั้งแต่เฮ็ดใหม่ๆมันก็ยากอยู่นั่นแหละยายแต่ว่าเฮ็ดไปเฮ็ดมาเดี๋ยวมันก็ชินเองท้องไวเป้าหมายไม่ไว้แล่นตามภารกิจหาผัวมายังไม่สำเร็จสู้เว้ย
นี่ สวบ ท้อง